ติ๊กทำงวดนะคะ ติ๊กทำให้แฟนคลับทุกงวดนะคะ ใครสนใจก็ทักแชทมา ที่นี่ก็1 สิงหา1 สิงหาติ๊กก็ทำนะคะ ฮานอยติ๊กก็ทำนะคะ ติ๊กก็ทำให้ทุกคนนะคะทำให้ได้นะคะ อันนี้ก็ลาวพัฒนาติ๊กก็ทำแต่เพียงว่าติ๊กไม่ได้ออกหน้า ออกไอหน้า YouTube เฉยๆ แต่ว่าก็มีแฟนคลับ บางท่าน ลุงป้าน้าอา คุณแม่คุณพ่อ นะคะ ก็ถามมาอยู่ว่าทำไมหนูไม่ลงคลิปเลย ด้วยสภาพร่างกายมันไม่อำนวยความสะดวกให้เนาะติ๊กก็เลย จะมานั่งแบบคอแข็งอย่างเงี้ย ให้แฟนคลับดู มันก็คือเป็นตานายนะแม่ นะคะ มันก็คือสิเป็นตานายติ๊กก็เลยบอก ไม่เอาดีกว่าจังสีนะ ยังไงก็ทักแชท add ไลน์มาเด้อ
เอาไฟให้ไฟ
อันนี้คือ ถ้าใครอยากได้ชุดเต็มๆก็ทักติ๊กมานะ
เอาไฟสัก7
อันนี้คือตัวจับมาอีกนะคะ แต่ว่ามันจะเยอะตัวไปนะคะ ติ๊กก็เลยเจาะมาให้นะคะ ติ๊กก็เลยเจาะมาให้เด้อ อันนี้มันเยอะตัว ตัวนี้ติ๊กเจาะมาให้ ใครอยากได้ ไปซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อ อันนี้ติ๊กก็ยังไม่ซื้อลอตเตอรี่หรอก ติ๊กยังไม่ได้ลอตเตอรี่สักใบเลย
ทีละอันใส่ทีละอัน
ติ๊กว่าติ๊กจะพัก เพราะว่ามันหนักเกินไป ตัวเองก็ไม่สบายด้วย แล้วก็มา อะไรนักหนากับอันนี้นะ แต่ว่าติ๊กก็ให้เป็นแนวทางของพี่น้องนะคะ ติ๊กให้ทุกงวด แต่งวดที่แล้ว ก็ได้อยู่นะคะ90 90 ก็ได้อยู่ แต่ว่าไม่ได้เยอะเนาะ ติ๊กก็ไปตอกล็อกแตกแรกเอาเนาะ เข้าใจเนาะว่าตอกล็อกแตกแรก
อะไรแต่ถ้ามึงมา
ติ๊กไปตอกล็อกแตกแรกได้30 บาท ได้ไปตอกล็อกแตกแรกเอา เข้าใจกันเนาะ ตอกล็อกแตกแรกเนาะ ได้30 บาทอยู่ <sighs> พอได้อยู่นะคะ แต่งวดนี้ติ๊กไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหน มัน งวดที่แล้วน่ะ งวดที่แล้วติ๊กเป็นหนัก69เอ้ย ติ๊กเป็นหนัก91ติ๊กเป็นหนัก91
บัฟแน่นอน
91นี่เยอะมาก91นี่เยอะใบมากเลย งวดที่แล้วนะ
กำลังขึ้นเตา
90น่ะ คือ90น่ะไม่ได้อันนั้นเลยนะ แต่ว่าหนูกันไว้เฉยๆ ไปตกเล็กเล็กๆนะหนูกันไว้เฉยๆ แต่ว่าที่91นะเยอะมาก เยอะเยอะมากจริง
อันนี้อากาศมีฝน
ๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แนวทางของเซียนติ๊กนะคะ ของเซียนติ๊ก บางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้เจอกันที่หน้าจอนะคะ ก็ทักแชทมาหาติ๊กก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 083 020 2909 นะคะ เบอร์ 083 020 2909 นะคะ มันก็จะมีกาแฟนะคะสำหรับคนที่ท้องผูกกาแฟใช้ไล่เด้อ คนที่ท้องผูกนะคะ อันนี้จะกินตอนเช้านะคะ กินตอนเช้า ตื่นขึ้นมาก็กินเลยนะคะ ตื่นขึ้นมากินก่อนอาหารเลย มันมีเขาเรียกว่าอะไรควบคุมน้ำหนักด้วย แล้วก็แก้ท้องผูกด้วยนะ อันนี้นะคะ แล้วก็ มันก็จะมี น้ำมัน อันนี้นี่แหละอยู่ได้เพราะอันนี้นะคะ ที่ก็อยู่ได้เพราะอันนี้แหละ ก็นวดนะคะ แฟนก็นวดอย่างเดียวนะคะ <laughs> นวดให้อย่างเดียวนะคะ ขอบคุณ9ไลค์นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้นะคะ คงมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยใครที่มาไม่ทันนะคะ ใครที่มาไม่ทัน ก็อย่าลืมนะคะ
เดือนหน้าแต่
ทักแชท add ไลน์มาหาติ๊กนะคะ
ไม่สาม เดือนก็ไม่ค่อยมีอะไร
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับไลฟ์สดนี้คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
อืมจะตัวไหนจะสักวัน อืม อ๋อ ดิจิตอล